เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆมาชมและเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวนบรรยากาศดีร่มรื่นครับหลังนี้ขายเพียง 550,000 บาทเท่านั้นเองติดถนนคอนกรีตนะครับคอนกรีตกว้างรถสวนกันได้สบาย รอบๆก็เป็นแปลงเกษตรครับเป็นสวนมะพร้าวแล้วเป็นพื้นที่ว่างโปร่งโล่งสบายไม่แออัดแน่นอนแต่ก็มีเพื่อนบ้านครับมองเห็นกันครับ ไม่เปี่ยวไม่น่ากลัวแต่ไม่พลุกพล่านครับมีบ้านเลขที่พร้อม น้ำไฟพร้อมแน่นอน ภายในตัวบ้านก็ตามนี้เลยเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยโครงสร้างยังดีนะครับไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรม พื้นที่ทั้งหมด2งานกับอีก81ตารางวาครับบรรยากาศดีราคาไม่แพง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าหรือซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่เชียรใหญ่นะครับข้างวัดบ้านเนินจังหวัด นครศรีธรรมราชครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของได้ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ 550,000 บาทเท่านั้นคุ้มๆมีบริการยื่นกู้ให้ด้วยครับราคานี้ยื่นกู้ได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ